สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้นะคะจะพามาปล่อยรถ Vigo สี่ประตูสีขาว สวยๆ คันนี้กันค่ะ แก้วยูสคาร์นะคะ ขายรถสวย รถสวยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจง่ายค่ะ มีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลย อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ลูกค้ามารับรถค่ะ มีแถมน้ำมันเครื่องนะคะ ทำไมถึงต้องแถมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะคะ เพราะว่า บางทีเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วลูกค้าไม่เชื่อว่าเปลี่ยน ลูกค้าไปเปลี่ยนซ้ำอีกเสียดายค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นการซื้อน้ำมันเครื่องแล้วให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเอง อ่าแล้วนะคะ อันนี้แอดมินพี่หนูนะคะ เป็นผู้ดูแลรถคันนี้ค่ะ เส้นเดิมนะคะ กุญแจสำรองของคันนี้ครบไหมคะคุณยาย
ครบครบครบ
กุญแจสำรองครบค่ะ
มากำลังนะ
อย่าลืมให้ค่าน้ำมันพี่ด้วยนะคะ
อย่าไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแก้วนะคะ ก็ แนะนำเกี่ยวกับรถคันนี้เรื่อง
ก็
ต่างๆนะคะ รวมถึง
ปากกาแล้วก็
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เรียกอีกใบหนึ่งนะ เรียก
บริการ
ได้
ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คือต้องอยู่คอมพิวเตอร์
โอเคค่ะ
ไปต่างจังหวัดคือมีรถคันครับ
เตรียมตัวส่งมอบนะคะ ถ่ายรูปส่งมอบสวยๆนะคะ ที่แก้วยูสคาร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ พี่แก้วไปถ่ายรูปนึง อ่า โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ
ถ่ายสองคนอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวส่งไปอำนาจ
ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อุดหนุนเต็นท์แก้วยูสคาร์นะคะ และมีปัญหาอะไรนะคะ ก็เหมือนเดิมหลังการขายนะคะ แก้วยูสคาร์ก็จะคอยดูแลอยู่เคียงข้างลูกค้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวผมขอ
สวัสดีค่ะ
ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับคุณพี่